ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเดือด สองสี่รุ่นรถยนต์ไฟฟ้าเตรียมเปิดตัวในไทยปลายปีนี้ ก้าวสู่ครึ่งปีหลังอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ถือเป็นการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยอย่างก้าวกระโดด จากการเข้าทำตลาดของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ที่ทยอยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ป้อนสู่ตลาด รวมไปถึงแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งอย่างเทสลาก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวกระตุ้นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ผ่านครึ่งปียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ในประเทศไทยนั้น รวมแล้วจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ คัน โดยเป็นตัวเลขเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เติบโตขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายทั้งปีของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งคาดว่ารวมแล้วจะสามารถทำยอดได้ถึง สี่หมื่น คันก่อนสิ้นปี และอาจจะแตะ ห้าหมื่น คันได้ หากกระแสการตอบรับของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนั้น ได้รับการตอบรับที่ดี และในวันนี้เราจะพาไปส่องรถยนต์ไฟฟ้าอีก สี่ รุ่นเน้นๆ ที่จะมีการเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยเราในช่วงหลังของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ แต่ละรุ่นนั้นจะมีความน่าสนใจแค่ไหน จะโดนใจแฟนๆ รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เริ่มจากรุ่นแรก ora grand cat ซีดานคูเป้ สี่ ประตู ที่ผสมผสานความคลาสสิก และเทคโนโลยีใหม่เข้าด้วยกัน เช่นเดียวกันกับ Ora Good Cat มิติตัวรถนั้นมีความยาว สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร หากเทียบกับรถที่เราคุ้นตาที่มีจำหน่ายในไทยตอนนี้ ก็จะมีความใกล้เคียงกับ Toyota Camry โดย ora grand cat นั้นจะมีความยาวน้อยกว่า แต่กว้างและมีระยะฐานล้อที่ยาวมากกว่า สำหรับด้านหน้าของรถนั้นเป็นดีไซน์ที่คุ้นตาที่เราเห็นใน Ora Good Cat แต่เมื่อขยับมามองด้านข้าง จะเห็นส่วนท้ายของรถที่เป็นหลังคาลาดเอียงสไตล์คูเป้ และไฟท้ายวงรีที่ล้อกันกับด้านหน้า มีการติดตั้งสปอยเลอร์หลังแบบ Active ที่จะเริ่มทำงานแบบอัตโนมัติเมื่อมีการใช้ความเร็วมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ภายในห้องโดยสารภาพรวมเป็นการผสมผสานความคลาสสิก แต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีที่แน่นครัน หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบวงกลมซ้อนกัน สาม หน้าจอ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรงกลม หน้าจอ Infotainment และควบคุมส่วนกลางเป็นแบบ Ultra Wide ติดตั้งแบบลอยตัวเหนือคอนโซลหน้า ส่วนตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นเป็นแบบ Double Layer ชั้นบนเป็นตำแหน่งติดตั้งสวิตช์เกียร์ไฟฟ้า ปุ่มควบคุมเครื่องปรับอากาศ และปุ่มสั่งงานตัวรถที่ต้องใช้บ่อย ส่วนชั้นล่างเป็นที่เก็บของและมีช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนและ Power Outlet ด้านเทคโนโลยีของรถนั้นมาพร้อมกับ Ora Pilot สามจุดศูนย์ ที่จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคัน ยี่สิบแปด ตำแหน่ง กล้องรอบคัน สิบ จุด เรดาร์คลื่นสั้น ห้า ตำแหน่ง เรดาร์อัลตราโซนิก ห้า ตำแหน่ง พร้อมกับการวิเคราะห์แผนที่ความละเอียดสูงแบบเรียลไทม์ ช่วยให้ระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบแจ้งเตือนของรถนั้นทำได้แม่นยำมากขึ้น ในส่วนของขุมพลังรถนั้นจะมาพร้อมกับ สาม ขุมพลังทางเลือก คือรุ่น Standard Range ติดตั้งมอเตอร์เดี่ยวขนาด สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ หกสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ รุ่น Long Range มอเตอร์เดี่ยว สองร้อยสี่ แรงม้า เช่นเดียวกันกับรุ่น Standard Range แต่มีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เป็น แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่น Performance ซึ่งเป็นตัวแรง มาพร้อมกับมอเตอร์ สอง ตัว ให้กำลังรวม สี่ร้อยแปด แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนสี่ล้อ วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยในรุ่น Performance ด้วยกำลังมอเตอร์คู่ ทำให้ตัวรถสามารถทะยานความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้น สำหรับราคาจำหน่ายนั้นในฝั่งของประเทศจีน ตัวรถมาพร้อมกับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาทในรุ่น Standard Range และ สองแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทในรุ่น Performance Edition ส่วนในตลาดเมืองไทยนั้น ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว มีการวิ่งทดสอบแล้วในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีนี้ รุ่นที่สอง Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ อี วี น้องเล็กราคาถูกสุดของค่าย Volvo คาดราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท โดยกำหนดการเปิดตัวนั้นจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าน้องเล็กสุดของค่าย Volvo อย่าง Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งคาดว่าจะถูกวางตำแหน่งในตลาดแข่งขันกับ Ora Good Cat และ เอ็ม จี โฟร์ เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถที่ใกล้เคียงกัน สำหรับการออกแบบนั้นเป็นการใช้ดีไซน์เดียวกันกับรุ่น อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ การออกแบบโดยรวมนั้นมีความคล้ายคลึงกัน ทั้งส่วนหน้าที่เป็นกระจังหน้าแบบปิดทึบ รวมไปถึงไฟหน้า Thor Hammer ที่เป็นแบบเมทริก แอล อี ดี ด้านข้างตัวรถนั้นมาพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ล้ออัลลอยลายแอโรไดนามิกที่มีให้เลือกทั้งขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้ว กระจกมองข้างสีดำเงาเช่นเดียวกับหลังคารถ ทำให้ตัวรถมาในแนว ทูโทน มือจับประตูนั้นยังคงเป็นแบบธรรมดาที่ไม่ใช่แบบซ่อนไปกับตัวถังเหมือนรุ่นพี่อย่าง อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ด้านท้ายของรถนั้นเป็นการถอดแบบมาจาก อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เช่นเดียวกัน ทั้งไฟท้ายแบบแยกส่วน ตำแหน่งโลโก้ รวมไปถึงเส้นสายของตัวถัง แต่ในรุ่น อี เอ็กซ์ สามสิบ นั้นจะถูกย่อขนาดลงมาในสัดส่วนของรถที่มีขนาดเล็กกว่า มิติตัวถังของ อี เอ็กซ์ สามสิบ นั้นมีความยาว สี่พันสองร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบในตลาดเมืองไทย ตัวรถจะมีขนาดเล็กกว่า เอ็ม จี โฟร์ อี วี อยู่เล็กน้อย และมีระยะฐานล้อเท่ากันกับ Ora Good Cat ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร การออกแบบภายในของรถเน้นความเรียบง่าย ปุ่มสั่งงานแบบ physical ส่วนใหญ่นั้น ถูกย้ายไปรวมไว้ในหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแนวตั้ง ที่เป็นทั้งหน้าจอสำหรับสั่งงานตัวรถ รวมไปถึงระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมผู้ช่วยเหลือส่วนตัว Google Assistant พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบ Multi Function สาม ก้านทรงวงรี หลังคารถเป็นแบบ Panoramic Sunroof สร้างบรรยากาศในการขับขี่ด้วยไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารตาม Mood and Tone ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ตัวรถนั้นมาพร้อมกับระบบช่วยบังคับรถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control พร้อมระบบบังคับพวงมาลัยอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบ สาม มิติความละเอียดสูง และระบบช่วยจอดอัจฉริยะเป็นต้น ในส่วนของระบบขับเคลื่อนและชุดแบตเตอรี่นั้น อี เอ็กซ์ สามสิบ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ประกอบไปด้วย อี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น Single Motor ขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง และมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน ห้าจุดเจ็ด วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อี เอ็กซ์ สามสิบ Single Motor Extended Range หรือรุ่นเพิ่มระยะทาง มอเตอร์เป็นสเปคเดียวกันกับในรุ่นเริ่มต้น คือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร แต่มีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เป็น หกสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลมากขึ้นที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน ห้าจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นท็อปสุดคือ อี เอ็กซ์ สามสิบ Twin Motor Performance All Wheel Drive หรือรุ่นสมรรถนะสูงขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับมอเตอร์สองตัวที่ให้พละกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดหก วินาที จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ความจุ หกสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ สำหรับการรีชาร์จพลังงานของ อี เอ็กซ์ สามสิบ นั้น รองรับการชาร์จเร็วที่กำลังไฟสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาที ส่วนการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี นั้นรองรับการชาร์จไฟที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ด้านราคาจำหน่ายนั้นจากในคลิปก่อนที่เราใช้ข้อมูลอ้างอิง และเทียบราคาฝั่งของสหราชอาณาจักร คาดว่า Volvo ex สามสิบ ในไทยจะมีราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า ล้านในรุ่นเริ่มต้น และไม่เกิน สอง ล้านบาทในรุ่นท็อป ซึ่งแน่นอนว่าหาก Volvo เปิดราคามาในระดับนี้จริง ความร้อนแรงของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอน รุ่นที่ สาม byd Seal รถยนต์ไฟฟ้าซีดานของ บี วาย ดี ปัจจุบัน บี วาย ดี มีรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดในไทย สอง รุ่นก็คือ Atto สาม และ Dolphin โดย Seal นั้นได้ออกวิ่งทดสอบในไทยแล้ว และจะเป็นรุ่นต่อไปสำหรับการทำตลาดในช่วงปลายปีนี้ สำหรับ byd Seal นั้นถูกสร้างขึ้นบน e-Platform สามจุดศูนย์ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ที่ใช้แนวคิดการออกแบบตามแนวคิด Ocean X ถูกวางตำแหน่งไว้แข่งขันโดยตรงกับ Tesla Model สาม มิติตัวถังของรถนั้นมีความยาว สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร การออกแบบภายนอกโดยรวมนั้นให้ความเป็นสปอร์ตซีดาน ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเรียวเล็ก พร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว C ส่วนด้านท้ายของรถนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายที่ออกแบบให้ดูมีความพลิ้วไหวเชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง โดยในตลาดต่างประเทศ Seal จะมาพร้อมกับขุมพลังเริ่มต้นที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า จ่ายพลังงานด้วยเบรดแบตเตอรี่ความจุ หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่นท็อปมอเตอร์คู่ ห้าร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน สามจุดแปด วินาที จ่ายพลังงานด้วยชุดเบรดแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของประเทศจีน ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้น ตัวรถถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ สองแสนเก้าพันแปดร้อย หยวน ไปจนถึง สองแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท รุ่นที่ สี่ จี เอ ซี Aion Y Plus เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า จี เอ ซี Aion จะเข้าทำตลาดในประเทศไทยอย่างแน่นอน หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา Aion ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจ กับบริษัท Go Integrate ของประเทศไทยสำหรับทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะเปิดตัวทำตลาดนั้น คาดว่าจะเป็นรุ่น จี เอ ซี Aion Y Plus ซึ่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดมีการวิ่งทดสอบในประเทศไทยแล้ว และมีโอกาสที่จะเปิดตัวทำตลาดในไทยภายในสิ้นปีนี้ พร้อมกับการเปิดตัวสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศไทยด้วย สำหรับ จี เอ ซี Aion Y Plus เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีดีไซน์ทันสมัย โดยในจีนทางค่ายเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าไปยังกลุ่มวัยทำงานเป็นหลัก หน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Angel Wing Big Eye ที่เหมือนกันกับปีกของนางฟ้า ส่วนไฟท้ายของรถนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายเส้นตรงเรียวเล็ก ที่ดูเรียบง่ายกว่าส่วนไฟหน้าค่อนข้างมาก มิติตัวรถนั้นมีความยาว สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ขุมพลังขับเคลื่อนของรถนั้นมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดขนาด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ด้วยแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง และแบตเตอรี่ความจุ หกสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง จะให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุดที่ หกร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของประเทศจีน นอกจากนั้นค่ายยังได้ออกรุ่นย่อยอย่าง จี เอ ซี Aion Y Younger เพิ่มเติม โดยตัวรถจะถูกปรับแรงม้าลงมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตร ทำงานควบคู่กับชุดแบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ แต่มีราคาถูกลงกว่าในรุ่น Y Plus โดยในจีนนั้นเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น บาทในรุ่น Aion Y Younger ขณะที่รุ่น Y Plus นั้นมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาท และทั้งหมดก็เป็น สี่ รุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยของเราช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จากที่ได้เห็นภาพรวมพร้อมกับสเปคแล้ว เพื่อนๆคิดว่าคันไหนน่าสนใจที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ